สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม คือเราพี่น้องครับ รัฐประสาทศิลป์ครับผมครับ อัปเดตงานวันนี้ครับผมเนี่ยเขาไม่ หนึ่งขั้นครับผมนะโอ้เสียงอย่างดังแห้งแต่ฟัง นะครับ ดูพี่ เป็นยังเนี่ย
นะครับ
ทำความสะอาด
น้ำแตก
เฮ้ย ตะโอมจัดหนัก นี่นะครับ เขาไม่หนึ่งขั้นพี่น้องครับนาซีล่างล้อทำความสะอาดไปสละ โอ้ยเบิ่งพี่น้องครับ
ว่าเดี๋ยวนะ
น้ำเขานั่นเถอะ
เดี๋ยวรู้เรื่องเลยวะ
ลูกปืนมันหลวมเลย ลูกปืนมันไปแล้ว
ว่า
นี่นะครับ
ว่าที่
พอไปเสร็จเบิ่งเด้อ
ดันลูกปืนออก
เอ๊ะ แกบ่หายแกเป็นห้าอย่างขึ้นหัวดูสิ
มันเป็นจังได๋เนี่ย นี่นะครับผม อัปเดตงานมื้อนี้ครับผม กับวันที่ ฟ้าครึมๆฝนลิ่นหน่อยๆนะครับผมเข้ามาเมื่อกี้นี่ครับ
เอาเดินก่อนฮะ โอ้ ลงอ่ะยูทูบอ่ะ
เจ็บเดียกันเนาะ
10 ล้อด่วนบรรทุกสิ่งครับผมนะฮะ
ด่วนมาเลย น้ำมันเขมร
นี่นะครับ เพิ่งที่เราพี่น้องครับเชื้อแชร์ไปเบิดนะครับ
คือลูกยางอยู่ความรู้ ก็น้ำล่างเลย เป็นกินความรู้
ดีแล้วเปลี่ยนดูเรียบร้อยน่ะ เปลี่ยน หน่อยเปลี่ยน
เปลี่ยนเลยก็อยู่ มันไม่คือว่าถุงมาเต้ ถุงมาเต้ เอาน้ำจิ้มมาเต้เตาอ่ะ
มีหัวนะซีนน่าจะเป็นซีนหล่อครับ
มันอย่างนี้หัวมันรวมมันเลยหัวไหล เดี๋ยวน้ำในถังล่างกูเลี้ยงกูเลี้ยงคือนะล่าง
ก็ถือว่าล่างข้างนี่เลย
นี่นะครับ
มักหัวอะไร
สับล้อสับล้อ
ฮะ
เอาล้อนี่เอาไว้นี่
มันก็อย่าง มันดุมผมเปลี่ยนเสื้อเขา ยังงูเลย
ไป
คนติดมาเลย มานี่
โอ้32215อันนี้ไง
แค่ทีมึงขีกหน่อยเทียดออกทีละหน่อย
32217
ขีกเลย
ไปเอาน้ำมันโซล่ามาล้างเดี๋ยวรถ
ขีกกระดาษเทียดออกเลยนะขีกหน่อยๆเทียดออกเทียดออกเทียดถุงไว้เพื่อเพื่อน ยุ่นน่ะ ใส่ถุงเลย หาผ้าปิดมา
นี่ครับพี่น้องครับ
นอนเร็ว มาไอ้โย
ยังอยู่
เละเลยครับผมนี่
นอนเร็ว โย นอนเร็ว มาเร็ว นี่กับ
สุดจัด มันเป็นยังสี่ดิมันเป็นยังสี่เลยเปล่า
นี่หยัง
ของเจ้าก็เป็นเปล่า
นี่หยัง
เนี่ยเละตุ่มเปงเนี่ย จระบี้ป่ะ
บอกว่านี่ซีมันหัว
ลองนี่ยังไงนะ ลองลูกปืนแลนมานะ
เรียน
เป็นลองกันนะ
โอ้ยกินเลย เรียนเดี๋ยวมันกินกันนั่น้
โอ ใส่ยังสิบ่กิน บ่กิน
เปลี่ยนบ้านนี่ เปลี่ยนบ้าน
โอ้
เนี่ยเอาลวดเชื่อมเต็มน้อยๆนะ
แต่หมอ มันบอกไง
โอ้ยมันอันนี้มันบ่เข้าล็อกมันก็เลยอันนี้เนาะ
มันหมุนได้
มันกินเออมันลูกปืนมันกินนะ
โอ้ยไม่แล้วมีตัววะ
ผมบักยางดิ แม่เขาไม่เลี้ยงเขาไม่สน
ได้ยัง เอานี่นี่มันใส่อยู่นี่ก็แม่แล้วผมเรียนเนี่ยที่ออกมาเนี่ย ก็นั่นนะนั่นน่ะผมบอกมาหมดแล้วก็มีสองตัวด้วยตัวแม่นี่ใจมา
เฮ็ดจังได๋บัดนี้อ้าย
เปลี่ยนไหมเหรอเปลี่ยนชิ้น
เปลี่ยนนี่บ่
ครับเปลี่ยนชิ้นมัน ชิ้นข้างในรอบอ่ะ
แล้วตัวนี้เด้ปล่อยไว้จังซี่บ่
เปลี่ยนไหมเยอะ เปลี่ยน
บ้านเดียว
มัน นี่นะครับผมพี่น้องครับ เราจะเปลี่ยนซีลแล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็น่าจะ เอาเปลี่ยนเดตาเบิงก่อนนะครับ ว่าสิจังใดนะฮะ นั่นพี่น้องครับ
เอาบ่เกินกลางเออ อ่ะ เดี๋ยว
ขามันพอดี
อ่ะ โอ้เนี่ยเกิดไป
เอา
อยู่ห่าง โอ้ออกได้ยัง
ออกตัวนั้น
แต่มันนี่มันหลุดพวกออกเสียเดียวมันก็รวมเลย
บอกมันอัดไปแห้งถือไป
ออกอยู่แล้ว
เกาะเลยก่อน
เดี๋ยว
นั่นตัวนี้มันบิดไปแล้วใช้ที่หัวแล้วปกติเนี่ยมันเดียว
เอาถ้าดิเปลี่ยนก็ตีแม่นออกเกียร์ตัดออกรถ
นั่นดิ
เปลี่ยนน่ะตัดออกรถ
บาทเท่า แล้วก็เล็กนาตองกันเนาะ
ตัดออกรถตัดออกรถ
เปลี่ยนนะ มันไปว่าไรวะ
ต้องเอาสองอันวะ
อ๋อตัดออกเลย
ตัดออกสองอัน
ขอหินเกียร์น่ะตัดออกรถ
ตัดออกยังไงดิ
ตัดออกเลย
โอ้เขาคือบนน็อตใส่ไว้เนาะ เอาน็อตขันใส่ไว้ ไอ้มันถึงหัวน็อตมันก็จะประตูแต่น็อตเนี่ยน็อตขันใส่แล้วแบบให้มันเสมอกับตัวนี้ดีกว่า
เปลี่ยนหัวมัน อีก เปลี่ยน
โอ้บ่เฮ็ดมันก็ดีหัวคือเก่าเลย
ตัวนี้มันรวมดิ มันมีขายป่ะล่ะ
นี่เอาไปซื้อ
เอาน็อตขันใส่เนาะ เอาน็อตขันใส่ เดี๋ยวไปหาเหล็กหนามาเนี่ยน็อตขันใส่มันเรียบเนี่ย มีขันหนามีอยู่เอาน็อตขันใส่ไว้เลย
เปลี่ยนน็อตนะ
ฮะ
เปลี่ยนน็อต มันมีงานเขา เออซื้อทำไมผมนะ เจ้าจะไปโดนปะ
น้ำเบี้ยวแล้วบ่
ให้แต่ยัง เจ้าที่ไปโดนปะ นี่มีขายบ่เลย
บ่ออก
ไปซื้ออยู่เนี่ย
โอ้ซีนไม่ใส่ไหนแล้วเปล่า
บ่
เออยัง
ในรอครับ
โอ้ล่างออก อาจจะระวีครับผมพี่น้องครับ ซีนไม่ใส่เรียบร้อยแล้ว โอ้ โอ้ ได้หล่อไหมเนี่ยตัวนี้
เสียดเหรอ มันรถกูครับ ไปทุกคน
อัดลูกปืน
ลูกปืนโกเบ
เอาอีกลูกนึงเลยวะ เอาใส่หรอเปล่า
บ่ครับ
เนี่ยนะครับผม เกินไปวะนะ จระบีกระป๋องนี่จักบาทนี่วะ จะซื้อมาจากบาทนี่
400ครับตามกันยังก็ซื้อมา เนี่ย
เอายังวะนี่
เสร็จ
เฮ้ย ดูดิกระบอกแกะออกเลยเนาะ
เลย
บ่พื้อออกเลยเนาะ
เย็นนี่อย่างนี้มาก
สิเปลี่ยน มานี่ได้ลูกปืนมีเลยลูกปืน
เห็นบ่ ปืนเว้ยน่ะนี่น้ำเจ้ามีอยู่บ่
นี่นะ
หน้ารถอ่ะ
แม่น
เอาผู้บอกคุณสั่น
เอาออกนี่แหละ
โอ้
เอาออกมาออกมา
เดี๋ยวค่อยรับนายกัน
โอ้ยเบิ่งดิล่ะ
รับจังหวัด
โอ้ยตับบ่จักบาทดอก นี่เด็กคนขายคือบ่ถามนี่นะ ใช่ล่ะ
โอ้ม
เนี่ยเขาถามลูกปืนนั่นจักบาทนะลูกปืนน่ะ
700เบอร์ตัว ตอบคำตอบคนเลย
อันนี้ทางลมนะ นี่ใส่ล้อ
โอ้มันเป็นทุกอย่างเด็กเป็นแบบทุกอย่างเด็กเลยก็
เนี่ยเขาใส่ซีนเรียบร้อยครับผมพี่น้องครับกำลังอัดจระบี้ ใส่ลูกปืนนะครับผมกะหน้าสิเรียบร้อยนะครับผม เนี่ยนะครับมาอัปเดต ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผมเข้าไม่หนึ่งขั้นมือนี้ครับผมกับวันที่ฝนปล่อยๆนะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe นำเด้อครับพี่น้องครับนะครับพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่นะครับผม
เอาเลย